เพราะว่าโรคโควิดนี้ระบาดก็เลยไม่ได้ขายของรายได้ก็ไม่มี
พื้นที่กองขยะที่ละขว้างไว้20 ปีเนาะแล้วก็ชักชวนผู้คนนะครับที่อยากจะแบบ ทำอย่างให้เมืองเขาดีขึ้นในช่วงโควิดนะครับสร้างความมั่นคงทางอาหารมีพื้นที่สาธารณะเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ว่านะครับเจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ยก็มาช่วยกันเนาะพลิกฟื้น สวนผักมันได้แสดงให้เห็นว่าพื้นที่เราเนี่ย 2.5 ไร่บาดายมันมีประโยชน์นะครับมันมีประโยชน์กับการจ้างงานของคนที่ตกงานเนาะ
ค่าใช้จ่ายก็พี่ก็ลดลงใช่ไหมคะเพราะว่าผักเนี่ยพี่ไม่ต้องซื้อเลยเอาไปกินจากที่นี่ค่ะ ส่วนมากพี่จะซื้อก็ซื้อเนื้อหมูอะไรสิ่งที่ไม่มีที่นี่เท่านั้นค่ะที่ไปซื้อ
คนที่ดูแลแปลงผักดูแลไก่ในการปลูกเนี่ยครับเฮาจ่ายเป็นค่าแรงรายวันเนาะเป็นทำงานกึ่งวันก็จ่ายวันละ150
งั้นเราใช้คนไร้บ้านนี่แหละที่เขาอยากมีอาชีพ ต่อเนื่องนะครับมาฝึกทักษะมาฝึกอะไรหลาย ๆ อย่างกัน แล้วก็ให้เขาเนี่ยอยู่ประจำที่สวน ก็ถือว่าเป็นการสร้างงานสร้างโอกาส
ก็อยู่คนละบ้านก็ดีอยู่ค่ะ แล้วก็เจอพี่ที่มันทำมาอยู่ที่นี่ค่ะทุกอย่างค่ะ ที่มีทำทุกอย่างค่ะ ปลูกแปรปลูกผักอะไรอย่างเงี้ย ดูแลค่ะไก่ด้วย
ณปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนชุมชนเทศบาลวัดศรีดอนใจเนาะครูอำพลเนี่ยก็เอาละออนมาเฮียนฮูผ่านการปลูกจริงเพราะโรงเรียนของเทศบาลก็จะมีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่เนาะมันมีประโยชน์ในการสร้างอาหารและเอามาจำหน่ายในราคาถูกเนี่ยอย่างไข่ไก่อารมณ์ดีเนี่ยครับแกน2 บาทบได้นะครับแล้วก็ผักเนี่ยกำละ5 บาท10 บาท ขายพ่องแจกพ่องเลยนะครับแล้วผมรู้สึกว่า ท่ามกลางวิกฤตเนี่ยมันมีพลังอยู่ครับที่แบบประคับประคองกันเมื่อสถานการณ์มันเลวร้ายกว่าเนี่ยผ่านมา1 ปีเนี่ยโควิดก็ยังอยู่กับเฮา <laughs> แล้วก็คาดว่าคงจะอยู่กับเฮาแหมสักระยะหนึ่งอะครับ ไอ้บทเรียนที่ผ่านมาเนี่ยเราจะส่งต่ออย่างใดให้มันเป็นประโยชน์กับเมืองของเราเนาะว่าเมืองเราก็ มีพื้นที่สาธารณะแบบเนี้ยหลาย ๆ พื้นที่เนาะบอกว่าของรัฐของเอกชนเนี่ยเขาจะเอามาใช้ประโยชน์อย่างใดเนาะ
ถามว่าถ้าขยายแล้วช่วยคนอื่นได้ไหมก็ได้นะคะเพราะว่าสำหรับตัวพี่ก็ได้แล้วทำไมคนอื่นเขาถึงไม่ได้ต้องได้ค่ะ พี่ก็อยากให้ขยายแล้วก็อยากให้คนอื่นเขามาทำแบบพี่เหมือนกันเขาจะได้มีรายได้แล้วก็จะได้ช่วยเหลือครอบครัวเขาเหมือนกัน คนที่ลำบากเหมือนพี่อะ
ในการที่จะเริ่มมองพื้นที่สาธารณะพื้นที่อื่นๆนะครับบ่ว่าจะเป็นของรัฐของเอกชนเนี่ยเอามาทำประโยชน์ให้มันได้นักที่สุดเนาะคนที่หาเช้ากินค่ำที่มีลำบากที่บ่ได้เข้าถึง นโยบายสาธารณะในการฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยให้เปิ้นลืมตาอ้าปากได้ก่อยครับ
มันทำให้ ผู้คนอื่นๆมีความเชื่อมั่นนะว่าจริงๆแล้วมันสามารถที่จะ พัฒนาพื้นที่อย่างเงี้ยร่วมกันได้เราทำในพื้นที่นี้เนี่ยมันอาจจะเป็นแค่จุดประกายให้ผู้คนที่อื่นๆได้มองพื้นที่สาธารณะรอบๆตัวตัวเองนะแล้วก็จะทำยังไงให้มันเกิดพื้นที่สาธารณะดีๆที่มันอาจจะไม่ใช่สวนผักก็ได้นะครับมันอาจจะเป็นพื้นที่สันทนาการพื้นที่สีเขียวเฉยๆพื้นที่ดักฝุ่นอะไรก็ได้ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมาคิดมาออกแบบพื้นที่ร่วมกันแล้วก็หาวิธีการที่จะทำให้พื้นที่นั้นกลายเป็นพื้นที่กลางของคนบริเวณนั้นหรือละแวกนั้นได้จริงๆอันนี้คือสิ่งที่เราอยากเห็นในพื้นที่อื่นๆนะครับ